คืออย่างที่บอกมีคนอยากให้เจี๊ยบแต่งหน้าให้ดู เอาล่ะ มาเริ่มเลย เริ่มต้น ตัวนี้เป็นตัวแรก อันนี้นะคะเป็น SK2 นี่ อันนี้เนี่ยนะจะให้ความวาว นี่ดูความวาว ฟึบวาวแบบนี้ ลงไปที่หน้า นี่เห็นไหมพอลงปุ๊บวาวเลยอะวาวเรียบร้อยสองนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ ผสมกับอันนี้คือ Burberry ผสมกัน ฟืบนิดนึง ฟืบ พอหลังจากรองพื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะต้องมาปกปิดพวกจุดต่างๆ อันนี้จะเป็นของ Maybelline เอาสีเข้มลงก่อน วิธีคือ ปกปิดพวกจุดด่างดำต่างๆสมมติไว้ตรงนี้ นี่ นี่ อย่างนี้ พอได้คอนซีลเลอร์ปุ๊บก็ตีไปอย่างนี้ตบไปอย่างนี้ เอาล่ะ คราวนี้ถึงตาแป้งแล้ว ใช้แป้ง นี่จะหมดแล้วนะ ดูดิ หมดแล้วเนี่ย <laughs> นี่เหลือแล้ว นี่ แป้งฝุ่น ลงแป้งฝุ่นนะคะ พอลงแป้งฝุ่นเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีแบบดำๆอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้แล้วนะ นี่ วิธีก็คือ หลังจากลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ลงอีกทีหนึ่ง เนียนมาก เนี่ย ของที่เจี๊ยบใช้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดกลางนิดนึงนะ อันนี้ Tom Ford รักมากเลย เจี๊ยบจะใช้สีนี้ สีตรงนี้นะคะ ทาเป็นคิ้ว คิ้วนะคะ เจี๊ยบจะใช้สีทาก่อน แบบวิของ Tom Ford นะคะ สีที่เจี๊ยบใช้ อันนี้คิ้วเนี่ยก็ขอให้แล้วแต่คน แล้วแต่สี เสร็จปุ๊บนะคะ จะใช้ตัวแบบนี้ คืออย่างนี้นะ วิธีตอนนี้นะคะ เทรนด์คือสำหรับเจี๊ยบนะ ปัดตามธรรมชาติแบบนี้ นี่เหมือนหวีผมค่ะ นี่ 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 ตาเนี่ยจะชอบอันนี้มาก ที่ชอบคือว่าเปิดออกมานี่ให้ดู มีทุกสีให้เลือกสรรนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้จะใช้เป็นสีตา สีหน้าเป็น shading เป็นทุกอย่างอยู่ในชีวิตนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ลงสีตาจะลงเป็นสีอันนี้ก่อน ปึ๊บ ลงเปลือกตาให้มันแบบให้มีความแบบขาวๆก่อนเนาะ คือ อันนี้เป็นของชาลอตนะคะ อันนี้คือผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนออกศึกมา ดูสิเละใช่ ก็จะใส่สีที่มันเป็นแบบแววๆตรงนี้หน่อยนะคะ นี่ใส่หัวตา นิดนึง คราวนี้ถึงการ มีขนตาอันน้อยนี้ก็ต้องดัดมันเนาะ ปึ๊บ เจี๊ยบจะใช้อายไลเนอร์อันนี้นะคะนี่เป็นแบบนี้นะเจี๊ยบขอให้เราเติมแป้งไปที่ตาก่อนทำไมต้องเติมแป้งไปที่ตาเพราะว่าถ้าตาเรามันปุ๊บนะคะอายไลเนอร์มันจะเลอะนี่คือเป็นเทคนิคนะสาวๆต้องล็อกไว้เลยนะก็เอาแป้ง ทาใต้ตาก่อน แล้วก็ทาบนตา ปุ๊บต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะทาปากสีแดงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่กรีดอายไลเนอร์ให้มันแบบเข้มมากแต่ว่าเจี๊ยบเป็นคนตาสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็ต้องข้างในด้วยนะเขียนข้างใน ข้างนี้นะเจี๊ยบจะเขียนใหญ่กว่าข้างนี้เพราะว่าข้างเนี้ย ดูสีตาไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างนี้ต้องเขียนให้โตกว่า ปึ๊บ นี่ เขียนด้วย เรียบร้อยเดี๋ยวก็ต้องมาเขียนอายไลเนอร์อีกรอบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปก่อน เวลาเราเขียนอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะถ้าสมมติบางคนเคยไปไหนมาไหนไหมคะแล้วแบบอายไลเนอร์มันเลอะใต้ตาเต็มไปหมดแล้วล็อกไว้ ทาไปที่นี่เลยค่ะ สำหรับนี่คือเป็นเคล็ดลับนะคะล็อกมันเอาไว้ ไม่ให้หล่นให้แน่นเอาไว้อย่างนี้ มาสคาร่านะคะจะมี2แบบอันนี้ก็จะเป็นแบบกันน้ำไม่หล่นไม่หลุดทั้งวันนะคะอันนี้ดีกว่า ชุ่มก็เป็นญี่ปุ่นอีกอ่ะ อันนี้เป็นของพวกถ้าแบบใครไปร้านพวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยากให้ซื้ออะไรพวกนี้มานะคะดีมาก อันนี้เป็นการแต่งหน้าจริงของเจี๊ยบที่แบบแต่งทุกวันเลยนะ เราจะมาเฉดหน้ากันหน่อยนะคะอันนี้ก็ใช้อันนี้อีกอะชอบมากเลยอะอันเนี้ยก็จะใช้ตรงแบบสีอย่างเงี้ยนะคะเฉด นี่นะคะ อันนี้เป็นสีที่ชอบมากแล้วก็ใช้ตลอดนะคะอันนี้จะเป็นของBenefit นี่สีนี้จะว่า มันใช้ได้ประมาณแบบ5 ปี 10 ปีนะ <laughs> ใช่ไหมคะอันนี้สีชมพูน่ารักน่ารัก อย่างเงี้ย นี่ นี่ ดึงดึงดึงกลับมาที่น้อง Cover Mark คนนี้นะคะเราก็จะกลับมาดูว่ามันมีจุดแบบอะไรดำๆที่มันหล่นไหมนะคะเนี่ยสมมติเราก็จะเก็บ เนี่ยเก็บเลยกันเนี่ยแต้มไป ถ้าใครเห็นว่าเฮ้ยทำไมหน้าเจี๊ยบตอนจบมันเนียนมากเนี่ยนี่คือวิธีที่จะเอา Cover Mark แต้ม เนี่ยแล้วก็ ทาแป้งนิดหน่อยอันนี้ของซาวาซูนะคะชอบมากมันจะมีขาวๆนิดนึง ดียัง อันนี้ชอบจริงๆ นี่นะคะ สำหรับใครที่อยากหน้ามันวาวนะคะแล้วก็อยากมีสันจมูกเดี๋ยววิธีทำสันจมูกนะคะจะเอาตรงนี้นะแล้วก็ นี่ค่ะ ก็คือต้องทำให้ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เอาตัววาวตรงนี้นะ สมมุติว่าเราแต่งเรียบร้อยนะคะ เจี๊ยบยังจะไม่ติดขนตานะ จะเอาขนตาไว้แบบนี้ก่อน เพราะว่ามันยังเป็น อันนี้เป็นลุคกลางวันนะคะ กลางวันก็จะแบบทาปากสีแบบ warm หน่อย เริ่มต้นเลยนะคะ ก็เจี๊ยบจะทาขอบปากก่อน แต่ก่อนอื่นเลย อันนี้ back to basic ทาที่ปากก่อน ให้ปากอวบอิ่มนะคะ เป็นเบสนะคะ เสร็จปุ๊บ เอาละถึงเวลาใช้ดินสอเขียนปากนะคะ เจี๊ยบจะใช้อันนี้ของชาลอต นี่นะคะ ก็เป็นดินสอสีประมาณนี้ เป็นชมพูชมพูก่อนนะคะ เป็นเบสเบื้องต้น เจี๊ยบจะลงปากเยอะสีหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2นะคะ เริ่มต้นจะทาด้วยสี 17 ก่อน เริ่มต้นด้วยสีเข้มก่อน อันนี้นะคะน่ารักมากชื่อว่ากิโกะนะคะ ซื้อที่ฮ่องกง น่ารักเชียว นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะก็จะได้ลุค อันนี้เป็นลุคกลางวัน การเปลี่ยนลุคก็ง่ายมาก เพราะว่าตอนนี้เรามีลุคนี้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ที่เราไปตอนกลางวันใช่ไหมคะ กลางคืนเนี่ยเราก็จะเพิ่มในการติดขนตาปลอมเข้าไป ทำตาที่ไม่เท่ากันให้เท่ากันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทาปากเป็นสีแดงด้วย ขนตาอันนี้ก็จะเป็น Fierce by ป้อมมินิตนะคะ คือชอบมาก อันนี้เป็นของพี่ป้อม นี่นะคะ นี่ก็จากญี่ปุ่นอีก อันนี้ซื้อเมืองไทยได้นะ เหล่านี้เจี๊ยบเห็นแบบ ตรงนู้นตรงนี้มีขายนะคะ แล้วก็ทา กาวติดขนตาลงไปนะคะ นี่แค่นี้แหละ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงวิธีการทาปากสีแดงนะคะ ซึ่งเจี๊ยบจะทาทับสีนี้ไปเลย ชุ่มอันนี้ของโกโกะกิโกะนะคะ ชอบมาก นี่ ก็เจี๊ยบเป็นคนแต่งหน้าง่ายๆ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าสาวๆทุกคนต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้าบ้าง แต่เวลาแต่งหน้าแล้วก็อย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดด้วยนะคะ แต่งสวยได้ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ มีข้อนึงอ่ะที่อยากจะฝากเอาไว้เลยจริงๆอ่ะก็คือว่าหน้าของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีวิธีการไม่เหมือนกัน อย่างตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ปากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โครงหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หาความเป็นตัวของตัวเองให้เจอนะคะ จริงๆจริงๆอันนี้พี่ว่าสำคัญ